ความทรงจำของความรักก่อนและหลังสงคราม ลาวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด พระอาทิตย์จุมพิตผืนหญ้าเขียวขจีแสงทองอบอุ่นไหลลูบยอดข้าวที่พลิ้วไหวความสุขเต้นรำอย่างอิสระท่ามกลางรวงข้าวที่เบ่งบานโลกทั้งใบเงียบสงบมีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบา และเสียงกระซิบของสายลมที่ลูบไล้ผ่านใบข้าวราวกับความทรงจำอันอ่อนโยน จากนั้นท้องฟ้าก็แตกร้าวออกเสียงคำรามดังกึกก้อง ไม่ใช่ฟ้าร้องธรรมดาแต่เย็นเยียบ และดำมืดราวกับความตายเงาทมิฬพุ่งไหลไปทั่วผืนแผ่นดินขโมยแสงขโมยความสงบ ในพริบตาเดียว ทุกอย่างที่เคยงดงามก็สลายหายไป ในชั่วพริบตาโลกก็แตกสลายฝุ่นผงและควันลอยอ้อยอิ่ง จากพื้นดิน ที่เคยเต็มไปด้วยชีวิตเสียงทุกเสียงดับสิ้นเหลือไว้เพียงความเงียบงัน อันเย็นเยียบและซากพินาศที่ไร้รูปร่างไร้ความหวังความน่ากลัวนั้น ลึกเกินกว่าจะเปล่งออกมาเป็นคำพูดเหลือเพียงความรู้สึกที่ค่อยๆกัดกินหัวใจทีละน้อยทีละน้อย จนไม่เหลืออะไรเลย หลายปีผ่านไปแต่ทุ่งนายังคงจดจำเสียงกรอบแกรบของรวงข้าว ในสายลมกลายเป็นเพียงเงา เพียงภาพแวบหนึ่งของสิ่งที่ครั้งหนึ่ง เคยมีความทรงจำเอื้อมถึงแต่ไม่อาจไขว่คว้าคืนนองหัวใจยังคงแบกรอยแผลเป็นนั้นไว้อย่างเงียบงันเฝ้าฟังเสียงสะท้อนจากบางสิ่งที่ไม่มีวันกลับมา